เอาตัวนี้ท้องชัวร์ๆรับประกันท้องให้แล้ว
ครับผม
เอ๊ะเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้นมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเบิ่งอยู่นี่อ่ะนี่นะครับเด้อวัวท้องตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นงัวท้องคือกันนะครับพี่น้องมาเบิ่งกันว่าอ่าท้องพอไหนนะครับอันนี้โตใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม ตัวนี้ท้องสี่ถึงห้าเดือนครับผม
สี่ถึงห้าเดือนนะครับที่หมอเพิ่นบอกนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ท้องชัวร์ๆเลยเด้อครับเด้อท้องกับพอใดครับเอตัวนี้
ครับผม ครับผม ตัวนี้ท้องกับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้ งัวเฟรมใหญ่ๆนะครับจากใบปอฟาร์มไม่อีกแล้วนะครับเด้อมื้อนี้ก็มีมาให้หลายตัวเลยนะครับพี่น้องครับเฟรมใหญ่ๆแล้วก็นี่ที่เห็นเดินอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับมีแต่งัวทองนะครับเด้อพี่น้องครับงัวทองมีมาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมหลายตัวนะครับเนาะนอกจากนี้ทั้งหลังก็ มีอยู่ ใหญ่ๆสามตัวนะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้ตัวใดเดี๋ยวเสียภาพมาเบิ่งกันสำหรับ อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับเนาะพิกัดของใบปอฟาร์มก็อยู่ที่ บ้านท่าประทายตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะอ่ะ กะมากับบรรยากาศที่อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนจังน้อยนะครับพี่น้องครับพายุเข้าแล้วก็ผู้ใดมักแดงใหม่นะครับเด้อมีให้คือกันครับพี่น้องครับเอา ตัวใดสิถูกใจพี่น้องเนาะก็จะพามาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับเอครับ
สวัสดีครับ เอใบปอฟาร์มครับผม
อ่า
มื้อนี้ก็มีงัวท้องมาหลายตัวอยู่ครับผม
อ่ะท้องนี่ก็คือรับประกันท้องนะครับเนาะ
ครับผมรับประกันครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วก็ท้องแล้วนะครับเอจะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
ครับผม เอาตัวแดงไม้ก็ได้ครับผม
เอาตัวแดงเข้มตัวนี้สีแดงเข้มจัดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักอ่าสีแดงๆใหม่ๆนะครับนะพี่น้องครับนี่เดี๋ยวจะพามาเบิ่งมาเอากันในคลิปนี้ตัวนี้ท้องพ่อไหนครับผม
ครับผม นี่ครับผม
ท้องกับอ่าอันนี้ท้องกับ เค เอฟ เจ็ดสอง ไอ้สีประดู่นะครับพี่น้องครับ ผสมวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้ากำหนดคลอดกะวันที่ห้าพฤศจิกาหกห้านะครับเด้อ เอาตัวนี้ท้องชัวร์ๆรับประกันท้องให้แล้ว
ครับผม
เอ๊ะเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ส้นสูงวัดแล้วเหมือนกับอยู่ร้อยสี่สิบสามนะครับตัวนี้พี่น้องครับอันนี้เพิ่นวัดให้สู้โตแล้วเด้อครับเด้อแทกอยู่นี่นะครับเนาะอ่าอันนี้ไม่แทกไม่วัดนะครับพี่น้องครับเพิ่นวัดให้แล้วอ่าสูงร้อยสี่สิบสามนะครับ
ครับผม ร้อยสี่สามครับผม ครับผม ครับผม
มีตำหนิตรงไหนบ้างครับพี่ครับ
บ่มีครับผม รับประกันตำหนิครับผม
อ่า รับประกันตำหนิส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับเอ๋ครับ
เบอร์เบอร์โทรศูนย์หกสองครับผมเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับผม
อ่า ครับผม ครับผม
ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ครับผม
อ่า
Facebook สลาวุธสองสีครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งรายละเอียดงัวอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่เด้อถ่ายจิ้มดำๆนมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับตัวนี้หางกับนี่แหละครับเบิ้งบ่ดอกบ่แซมครับผมอ่าด้านข้างด้านนี้พี่น้องเห็นไหมครับตัวนี้สีแดงใหม่เด้อครับเด้อ
ครับผม
แต่บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นสีจังไหนเนาะอากาศมันครึ้มนะครับนั่นแหละกีบเล็บก็ได้ครับบ่มีปัญหาหรอกครับผมบ่ได้ใกล้กันบ่ได้เงื้องเนาะนี่ขอบหูอ่าดำๆเลยเอาเบิ้งชัดๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามไม่มีตำหนิท้องกับไอ้สีประดู่ชัวร์ๆแล้วนะครับพี่น้องอยากจะได้โทรเลยนะครับเห็นแบบนี้เอาราคาอีกเถอะครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับก่อนจะไปเบิ้งตัวต่อไปนะครับเนาะตัวนี้ห้าหมื่นเจ็ดพันเอานี่แหละครับวัวท้องตัวแรกนะครับท้องหลายตัวด้วยพี่น้องเด้อค่อยๆเบิ้งไปครับตัวที่สองครับ
นี่ครับ
ก็จะไปดูเฟรมใหญ่ๆสีแดงเข้มๆโบดจัดๆนะครับเด้อตัวนี้อ่ะตัวนี้ก็เป็นงัวท้องคือกันนะครับพี่น้องมาเบิ่งกันว่าอ่าท้องพอไหนนะครับอันนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับหางยาวหางลามนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
เออตัวนี้ท้องกับพอไดครับเอกครับ
ของกับเชฟหกแปดครับผม
ท้องกับ เค เอฟ หกแปด นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมเบิ่งใบกันครับนี่ท้องกับกาเลต เค เอฟ หกแปด ผสมวันที่สามมกราคมหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบสามตุลาหกห้ามีใบมีหลอดสีเขียวๆให้เนาะ
ครับผม
กาเลต เค เอฟ หกแปด ตัวนี้เป็นงวดท้องที่ไหนครับ
ประมาณลูกสามครับผม
ประมาณลูกสามนะครับพี่น้องครับนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับเบิ้งชัดๆไปเลยอ่าดำๆถุงเท้าดำๆตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับเอกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องครับอ่ะผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับเด้อตัวนี้ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับทองครับ เค เอฟ หกแปด เอาเอตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าครับผม
เปิดไว้ที่ห้าหมื่นเก้าพันนะครับเด้อตัวแดงใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับผม
อ่าหางยาวๆลำๆเลยตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนท้ายนะครับพี่น้องอ่าเบิ้งท้ายยางพร้อมนี่ตัวนี้บดครบทุกส่วนนะครับพี่น้องครับนี่สิมดำๆเอ่อนมบ่มีติงครับผมนี่เต้านมใหญ่ๆอยู่นะครับเนาะอ่านี่เบื้องด้านข้างตัวนี้เห็นชัดว่าครับพี่น้องครับ
ครับผม ฝนตกสีบ่ได้กินหญ้าก็สีเป็นสีจ้อยๆจังน้อยครับผม
ฝนตกนี่สวงสิยุบจักหน้อยครับพี่น้องครับช่วงนี้เนาะ
ครับผม
เออนี่นะครับเด้ออ่ะเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับห้าหมื่นเก้าพันนะครับตัวนี้เอาตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับอ่ะบ่มีตำหนิเนาะครับพี่เนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
อ่ะนี่กีบเล็บข้างหน้าครับพี่น้องครับเอาบ่มีปัญหานะครับกีบหลังก็ปกติดีเลยนะครับเนาะ
ครับผม
ตำหนิบ่มีนะครับตัวนี้
บ่มีครับผม
อ่ะตำหนิไม่มีนะครับงัวตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
ส่วน ส่วนประกันตำหนิกะค่าทกประกันสิบห้ามื้อครับผม
อืม
หมดลูกออกประกันเจ็ดมื้อครับผม
ครับผม
ถ้าเป็นอย่างมากก็ยินดีไปรับคืนครับผม
ครับผมอ่ะนี่นะครับก็ถือว่ารับประกันให้นะครับพี่น้องเด้อกะพี่น้องเอาไปแล้วก็ตรวจเช็ค
ครับผม ครับ
งัวของพี่น้องน้ำนะครับเนาะเออค่าทกค่าถอนบอในอ่าในช่วงรับประกันนะครับพี่น้องครับมาดูกันภายในเจ็ดมื้อเขาก็เบิ้งได้ครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่ะนี่เดินไปครับผมเอาไปผูกไว้ได้ก็ได้เนาะ
มาให้หล่ะมา
อ่ะให้เบิ้งทายยางอีกเทื่อพี่น้องครับ
อ่าฮะ
อ่ะ เดินเดินอ่ะมึงทาเก้าขากับว่าได้ขาทกขาถอนนะครับพี่น้องครับอ่ะจิ้มดำดำอ่ะ แผ่นหลังนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่มักแบบใดเลือกเอาเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะวัวท้องครับผมนะ มีหลายตัวด้วยครับพี่น้องครับวัวท้องยังเหลืออีกเยอะเลยตัวต่อไป
ครับเอาเอาตัวสีขาวก็ได้ครับผม
เอาเป็นงัวขาวนะครับตัวนี้กับงัวท้องคือกันนะครับพี่น้อง
ครับผม หัวทองครับผม
อ่ะตัวนี้ท้องก็พอได้ครับพี่ครับ
ตัวนี้ทองกับพร คุ้มฝูงครับผม
อ่ามือปืนรับจ้างนะครับพี่น้องครับเอาท้องโตนะครับพี่น้องครับตัวนี้กับวัดแล้วสูงร้อยสี่สิบอยู่เด้อพี่น้องครับตัวยาวๆลูกที่ใดครับเอ๋ครับตัวนี้
ครับผม ครับผม เป็นลูกที่ เป็นลูกที่สองครับผม
ที่สองเออประมาณลูกที่สองครับพี่น้องเพราะว่างัวก็ยังสดๆดีอยู่ครับพี่น้องครับอ่าตัวนี้เอ๋เปิดเท่าไหร่ครับ
ครับผม เปิดไว้สามหมื่นเก้าครับผม
สามหมื่นเก้าเอางัวอันนี้ก็ตัวใหญ่เด้อครับเด้อสูงร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
ครับผม
อ่า ท้องจักเดือนละครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องสี่ถึงห้าเดือนครับผม
สี่ถึงห้าเดือนนะครับที่หมอเพิ่นบอกนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่รูปร่างหน้าตาหูสันๆแล้วก็งัวหูหูเฉียงๆนะครับเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ อ่ะนี่แหละกีบเล็บเอาเบิ้งใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับนี่ อ่ะบ่มีปัญหาหรอกครับพี่น้องครับกีบหน้ากีบหลังก็ อ่าเสมอกันดีเลย ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ครับบ่มีตำหนิครับผม
อ่ะ ไม่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องครับ นี่ช่วงท้ายอ่ะ นมก็เดี๋ยวเบิ่งผมเบิ้งบ่บ่มีติ่งหรอกครับพี่น้องครับ อ่ะ อยากจะได้ตัวนี้มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ นี่เบื้องด้านข้างมุมนี้นะครับเอา สามหมื่นเก้านะครับตัวนี้ท้องสี่ถึงห้าเดือนรับประกันท้องตรวจให้แล้วนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ตัวต่อไปเอาตัวไหนครับ
นี่ครับ
อ่ะมาเบิ่งตัวอ่าบดๆใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้อง ตัวนี้ก็อยู่ร้อยสี่สิบห้าได้เนาะครับเนาะ
ครับผมร้อยสี่สิบห้าได้ครับผม
อันนี้ คือวัดแล้วนะครับเด้อวัดให้เลยนะครับพี่น้องครับร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะ
มาด่ามา
อ่าเดินเดินตัวนี้เป็นงัวเท่าบดใหญ่นะครับพี่น้องครับผู้ใดมักแบบนี้ อ่า ตัวนี้ก็ท้องชัวร์ๆเลยเด้อครับเด้อท้องก็พอได้ครับอีตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ท้องกับอันนี่ครับ
นี่นะครับเด้อท้องกับ Triple X นะครับพี่น้องอ่ะ
ครับผม ได้ประมาณสี่เขาหาสิบมือครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
โอ้จะเข้าห้าสิบวันแต่ตรวจท้องให้แล้วนะครับผสมยี่สิบเจ็ดพฤษภาหกห้านะครับกำหนดคลอดกับสิบสองมีนาหกหกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม จะจะล
อ่า เอาตัวนี้เป็นลูกที่สี่ปีนะจะลูกที่สองนะครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะ นี่นะครับเด้อผู้ใดมักงัวเท่าบดใหญ่เอาไอ้ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับผม
สี่หมื่นห้าพันนะครับสูงร้อยสี่สิบห้าท้องกับ Triple X จะเข้าห้าสิบวันแล้ว
ครับผม
อ่าเป็นลูกที่สองตัวนี้ก็บ่มีตำหนิอย่างติดเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
ไม่มีตำหนินะครับเด้อ เอาตัวนี้มีความลึกอยู่ด้วยครับพี่น้องครับเบื้องไกลๆเนาะครับเนาะนี่แหละแล้วก็
ครับผม สิขาดแตะน้ำเลี้ยงจักหน้อยครับผม
เครื่อง โบดนี่จัดเลยแหละครับพี่น้องครับเอาช่วงนี้ก็ เอาไปไอ้เลี้ยงเอาครับพี่น้องหญ้าเบื่อดอกผู้ใดมันเกี่ยวหญ้าครับพี่น้องเออจิ้มดำๆบดๆเลยนะครับเนาะ อ่ะเบื้องการเดินการยางไปน้ำนะครับเด้อนี่ ไม่มีปัญหาบ่มีตำหนิขาบ่ถกบ่ถอนครับผมอ่ะตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับสำหรับสี่หมื่นห้าได้งัวทองนะครับพี่น้อง อ่ะนี่เดี๋ยวจะให้เบื้องไกลๆนะครับเนาะนี่กีบเล็บนะครับ อ่ะเอาเบื้องที่ละส่วนไปครับหางดำปื้อๆเลย อ่ะนี่
อย่าอย่าลูก
อ่ะเดินเดินเดี๋ยวเพียงส่วนหนากันพี่น้องเออ นี่เนาะ นี่รูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับเอา บ่มีตำหนิยังนะครับพี่น้องครับเออ เอาจอดเลยเอวันนี้เอาไปจอดได้เลยนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับมักน้ำวอครับผมต่อไปนะครับเด้อผู้ใดมักเนื้อหนังหนาๆขึ้นมาอีกแดงไงอันนี้ก็ท้องคือกันเนาะครับอีเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่นะครับตัวนี้ก็งัวท้องนะครับพี่น้องครับสีตัวนี้ก็แดงดีเด้อพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวจังไอ้
ท้องคือกันครับผม
แต่ว่าแดดมันก็ ฝ้ามืดนะครับพี่น้องครับนี่สีแดงดีนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ตัวหนาพร้อม
ครับผม
ตัวนี้ท้องกับฮุสตันนะครับ ฮุสตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนะครับเด้อนี่เดี๋ยวจะให้เอเพิ่นเอาออกมาอ่าข้างนอกเนาะเดี๋ยวไปอ่านให้รายละเอียดให้ฟังผสมยี่สิบสี่มีนาหกห้า
ได้ครับ
กำหนดคลอดกับสี่มกราหกหกเด้อครับพี่น้องตัวนี้สูงกับร้อยห้าสิบว่าประมาณ
ครับร้อยห้าสิบพอดีครับผม
เออร้อยห้าสิบพอดีเด้อครับเด้อตัวใหญ่เด้อครับตัวใหญ่ตัวยาวพร้อมหนังหนาๆเป็นลูกที่ได้ครับเอตัวนี้
เป็นตัวนี้เป็นลูกสองครับผม
เป็นลูกที่สองนะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะหนังหนาๆสีดำๆลูกที่สองนะครับเด้ออันนี้ท้องชัวร์ๆเลยนะครับเด้อ
ครับผม
อ่าผสมตั้งแต่ยี่สิบสี่มีนาพุ่นแหละครับพี่น้อง อ่ะนี่ตัวใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เอฟเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกหมื่นสามพันครับผม
ตัวนี้หกหมื่นสามพันนะครับเป็นวัวแดงตัวใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อเอาจังจังเบื้องทายยางกันครับผมนี่ดูอ่าเล็บ แข้งขานะครับพี่น้องครับเอาบ่มีตำหนิเนาะ
อันนี้ก็สิอันนี้ก็สิมีห้อยให้ฉีกนิดหน่อยครับนี่ครับ
กสิมีนี่แหละครับพี่น้องครับหมองตีกสิเป็นอ่าหูเพิ่นฉีกนิดหน่อยนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ตำนั่นแหละครับพี่น้องครับหมองอื่นบ่มีเนาะ
ครับบ่มีครับของอื่นบ่มีครับผม
อ่ะ นี่ นี่เบิ่งแผ่นหลังตัวนี้นะครับเด้อหลังเปียๆแตกๆเลยเด้อพี่น้องครับเอา เราจะได้ตัวนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งอ่าข้างทางนี้นะครับพี่น้องครับ อ่านี่ นี่เห็นชัดบ่ครับพี่น้อง อ่ะ หกหมื่นสามนะครับเนาะ
ครับผมหกหมื่นสามพันครับผม
หกหมื่นสามเอาเบิ่งทายยางจังหน่อยนะครับบัดนี้
มาให้ละมา
อันนี้ตัวใหญ่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งทายยางไปพร้อมนะครับเนาะ เออ นี่นะครับพี่น้อง อ่ะ ดูดูเห็นชัดบ่ครับเออ อ่ะให้เบิ่งไอ้ทายยางยาวๆเลยครับพี่น้องครับเอานี่แหละจอดน่าจะเห็นชัดแล้วล่ะครับผม เอาไปจอดไว้เลยอันนี้คืองัวท้องนะครับเด้อ
มาละมา ครับผม
ท้องตัวที่หาแล้วครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวต่อไปกันครับ
มาละมามา
เดินเดินลูกเดินแล้วนมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเบิ่งอยู่นี่อ่ะนี่นะครับเด้อวัวท้องตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่เด้อรูปร่างหน้าตาครับผม อ่ะ ตัวต่อไปครับผมเราจะพาไปเบิ่งนะครับเนาะ ต่อไปก็ยังเป็นอันนี้งัวท้องอยู่แมันว่าครับตัวนี้
ครับงัวทองครับผม
ท้องคือกันนะครับพี่น้องครับรับประกันท้องให้นะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อนี่หมูนี่ก็เหลือหลายอยู่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งมีตัวใดทองอีกนะครับเนาะ อ่ะ ตัวนี้ก็สิร้อยห้าสิบเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ร้อยห้าสิบบวกครับผม
ร้อยห้าสิบบวกนะครับเด้อตัวนั้นร้อยห้าสิบตัวนี้สูงไงกว่าครับผม
ครับผม
อ่ะนี่จะเป็นแดงนวลๆนะครับพี่น้องครับติดกระทบมาลำตัวยาวๆเลยโครงสร้างบักใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้ท้องพ่อได้ครับเอ๋ครับ
นี่ครับผม
อันนี้มีใบมีหลอดอันนี้สีประดูตัวที่สองแล้วครับพี่น้องครับนี่ เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับเนาะ
ย่อยๆ
อ่าผสมวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์หกห้า กำหนดคลอดกับห้าพฤศจิกาหกห้านะครับเด้อ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบวกตัวยาวลูกตัวที่ไหนครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นลูกที่สามครับผม
น่าจะลูกที่สามนะครับพี่น้องเด้ออ่ะนี่แหละครับพี่น้องเบื้องด้านข้างก่อนนะครับเนาะพวงหางกะบ่ดอกบ่แซมดำปึดเดี๋ยวไปนี่นมกะซีหัวเห็นชัดเลยนะครับอ่ะเล็บกะบ่ได้ยาวดอกครับพี่น้องครับกะตามที่เห็นนี่แหละครับผม
ครับผม
อ่าเอาเอฟังราคาในตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นเก้าครับผม
อ่าตัวนี้ห้าหมื่นเก้านะครับเด้อตัวตัวใหญ่ก็โตนั่นครับพี่น้องตัวตัวนั้นจะได้ในสีของแดงดีหนาๆ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้ยาวๆใหญ่ๆนะครับโครงสร้างห้าหมื่นเก้าท้อง เค เอฟ เจ็ดสอง ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
กะหูฉีกนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวเด้อโอ้ตัวนี้ก็หูฉีกนะครับอ่ะเดี๋ยวมุมนี้ยังสิเห็นนะพี่น้องครับหูฉีกไปนิดนึงนะครับพี่น้องครับเอานี่เด้ออันนี้ไอ้น่าจะเป็น หัวแยกลูกมาบ่โตนมใหญ่ๆ
แม่นแม่นครับผมแยกลูกออก
อ่ะแยกลูกออกแล้วก็ท้องอีกเด้อครับพี่น้อง
ครับผม ท้องอีกครับผม
อ่ะเบื้องข้างนี่ครับพี่น้องบัดนี้
นี่แหละมาเหอะมาเหอะ
เออ นี่นะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับ อ่ะใครอยากจะได้หาหมื่นเก้าตัวใหญ่ครับพี่น้องเออ เออเทียบกับความสูงของเอเพิ่นสูงร้อยเจ็ดสิบห้าเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่แหละครับพวกขาทกขาถอนบ่มีหรอกครับเพิ่นก็รับประกันตำหนิให้ที่หามือขาทกบ่ลูกออกรับประกันให้เจ็ดมือนะครับ
บ่มีครับผม รับประกันตำหนิครับผม ครับผม
นี่อันนี้จิ้มนะครับพี่น้องครับจิ้มอ่าเล็กๆหดๆนี่แหละครับ อ่านมสี่หัวเด้อครับตัวนี้บ่มีตำหนิครับผมอ่าก็สิมีแต่ปลายหูนั่นแหละที่อ่า
ครับผม
ถือว่ามันฉีกนะครับแต่ว่าบ่มีผลต่อการให้ลูกบ่ส่งผลทางพันธุกรรมครับ ต่อไปตัวนี้แดงใหญ่กับที่ร้อยห้าสิบกว่าคือกันครับแต่ว่าบ่รู้ว่าตัวนี้ท้องไปครับนี่
ครับผม ตัวนี้เพิ่งแยกลูกขายครับผมท้องว่างครับผม
อ่ะ ตัวนี้เป็นเป็นงัวแยกลูกนะครับเด้อ
ครับผม
เป็นวัวแยกลูกตัวแดงใหญ่นะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็สูงร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับเด้อ
ครับผม
อ่าถ้าบ่เชื่อก็เทียบเอากับส่วนสูงของเอสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
ตัวนี้ให้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวครับผม
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวยังอ่าตัวนี้ก็ถือว่างัวสดใสแดงดีโครงสร้างใหญ่ขาใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้อ่าเห็นนะครับเด้อพ่วงหางกันยาวๆเลย อ่ะอันนี้ถือว่าท้องว่างอยู่เนาะเป็นงัวแยกลูกท่านได้ผสมนะครับพี่น้อง
ครับผม แยก ครับผม
ตัวนี้เอเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หาหมื่นสี่พันครับผม
ห้าหมื่นสี่อันนี้ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องอ่ะสีดำๆนะครับนมกะซีหัวนะครับเด้อหางไม่ดอกไม่แซมนะครับอ่ะเบื้องแผ่นหลังครับผมเห็นปะเออนี่ อ่ะนี่แหละครับด้านข้างด้านนี้พี่น้องครับเออเอายางมาทางนี้บ่นี่เราแถเบื้องข้างเท่านั้นนะครับเนาะ นี่เบื้องทางหน้าขอบหูดำๆนะครับพี่น้องครับเออเดินทางนี้ลูกเดินทางนั้นเออนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แข้งขานี่โบดเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่
ครับผม
ขาบักใหญ่เด้อครับตัวนี้โครงสร้างใหญ่บักคักนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับเนาะเป็นวัวที่ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ อ่ะ ห้าหมื่นสี่ครับผม
ครับผม
อ่ะน่าจะเห็นชัดแล้วล่ะพี่น้องครับเออเขาไปเก็บเลยครับอันนี้ ห้าหมื่นสี่นะครับผู้ใดอยากจะได้งัวฟลิตใหญ่ๆนะครับหรือจะเป็นงัวทองหรืออยากเอาไปผสมเองทั้งอ่า ใบปอฟาร์มนี่ครับพี่น้องครับเพิ่นก็เอามาให้พี่ให้น้องได้เป็นตัวเลือกนะครับเนาะผู้พี่ผู้น้องที่ถูกถูกใจบ่กับอยู่ที่การพิจารณาเอาเด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่านี่แหละ เอา ถ้าซึ่งว่ารับประกันทองนี่แหละพี่น้องครับถึงว่าทองไปพี่น้องครับจังบ่ได้เลี้ยงโดนแต่กินน่องอย่างเดียว
เอาตัวนี้ก็ได้ครับผม
ตัว ตัวนี้เฟียมใหญ่เด้อครับพี่น้องก็
ครับผม
ร้อยห้าสิบห้าได้บ่อีกตัวนี้
ได้ครับผมร้อยห้าสิบห้าครับผม
ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อผมเบิ่งกันเออนี่ตัวนี้เป็นวัวที่ตัวแดงใหญ่ตัวนี้ท้องว่างหรือผสมแล้วหรือท้องแล้วครับ
ท้องว่างครับผม
ตัวนี้เป็นวัวท้องว่างนะครับให้ลูกมาจากตัวแล้วครับเอ๋ครับ
ครับผม ให้ลูกมาตัวหนึ่งครับผม
ให้ลูกมาหนึ่งตัวนะครับพี่น้องครับเออ
แยกลูกขายไปคือกันครับผม
อันนี้ขายแยกเรียกลูกขายนะครับเนาะตัวใหญ่ตัวยาวสูงร้อยห้าสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
นี่กีบเล็บกีบหลังบ่มีปัญหาเอาตัวนี้เอบาเท่าไหร่ครับยาวๆนี่นี่
เปิดไว้หาหมื่นสี่พันคือกันครับผม
ห้าหมื่นสี่คือกันนะครับพี่น้องครับวัวตัวใหญ่มากนะครับเด้ออ่ะนี่รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะครับเด้อ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับบ่มีตำหนิครับผม
อ่ะตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ อ่ะอยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมเอาเลย นะครับเนาะ อ่ะ อ่า เดี๋ยวให้เอเพิ่นเอาออกมาย่างข้างนอกก็ได้พี่น้องท่านนั้นมัน อ่าผมย่างไปบ่ได้เนาะเออเดินไปเลยห้าหมื่นสี่ตัวอย่างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับผม
อ่ะนี่เอา นี่ สีดำๆนี่นะครับพี่น้องเงาหาง ถ่ายนะครับพี่น้องครับนมซีหัว หางวัวดอกบัวแซมครับเอา ห้าหมื่นสี่ตัวอย่างใหญ่ครับผม อ่ะตัวต่อไปครับเอ๋ครับอันนี้อ่ะ ตัวต่อไปเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวยังเหลืออีกสองตัวอยู่เด้อครับเด้อ
มาอีกแล้วมา
อ่ะนี่ตัวหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็อยู่ข้างๆกันอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาตัวเอาตัวนี้ก่อนก็ได้พี่น้องครับ ตัวนี้เหลียวไปนี่เห็นพ่วงหางบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ สูงก็สิบ่แต่ร้อยห้าสิบอยู่ตัวนี้ นี่ตัวใหญ่คือกันนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
ตัวนี้งอท้องไปครับเอ๋ครับ
ตัวนี้แยกลูกขายครับผม
แยกลูกเช่นกันนะครับเด้อบดจัดบนลึกขอบหูดำมาคักนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
สูงใหญ่ๆแล้วก็พ่วงหางนี่แหละครับผมให้ลูกมาจากตัวแล้วครับตัวนี้
ให้ลูกมาแล้วสองตัวครับผม
ให้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับเด้อนี่จิ๋มดำๆนมซีหัวนะครับเนาะ
นี่ครับมาเอาไปใส่หญ้าครับผมเปิดไว้บ่แพงครับตัวนี้
อ่า ตัวนี้บ่แพงว่าสั่นครับพี่น้องต้นเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม เปิดไว้สี่หมื่นสามพันครับผม
ตัวนี้สี่หมื่นสามครับพี่น้องครับเอาต่อรองเอาอีกครับพี่น้องครับเพิ่นส่งราคานี้เพิ่นต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานทุกโทนะครับพี่น้องครับแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เพิ่นก็ส่งให้นะครับเด้อขึ้นเหนือทางลำปางลำพูนหมู่นี่นะครับพี่น้องเคยส่งมาแล้วอ่ะส่งทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องอ่ะ
ครับผม ครับผม
นี่เด้อ สี่หมื่นสามครับพี่น้องครับ
ครับโค้งใหญ่ๆสีดีๆครับผม
ตัวตัวบักใหญ่เลยครับงัวแดงบดๆนะครับเนาะ
ครับผม เอาไปใส่หญ้าครับผม
ครับผมเอายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับตัวบักใหญ่มานี่
ครับผม
อ่ะตัวต่อไปตัวนี้
นี่ครับเอาปิดท้ายครับตัวนี้
ตัวนี้ร้อยห้าสิบห้าตัวนี้สูงใหญ่กว่าเด้อครับเด้อ
ครับผม
ร้อยหกสิบได้บ่ครับตัวนี้
ก็ประมาณนี้แหละครับผม
เบียดเบียดเบียดนะครับเนาะเบียดแตะแตะอ่าใส่ร้อยหกสิบพุ่นละครับพี่น้องครับตัวนี้ใหญ่ๆยาวๆหยกๆนะครับอ่าตัวนี้ท้องไหมครับหรือแยกลูก
ครับผม ตัวนี้แยกลูกเพื่อนครับผม
ตัวนี้เป็นงัวแยกลูกคือกันนะครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อให้ลูกมาแล้วจักตัวครับ
ให้ลูกมาแล้วประมาณบ่บ่เกินสองตัวครับผม
ไม่เกินสองตัวนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะ นี่เด้อผมว่าให้ไม่แล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องลูกนี่
ครับบ่หนึ่งกับสองแหละครับ
เออ หัวพระท่านเถ่านะครับตอนเป็นสายหูก็จะเป็นทรงนี่นะครับเนาะนี่เขาสั่นๆนะครับเด้อ ตัวนี้บักใหญ่นะครับพี่น้องครับเอา
เอามาถึงแดดเอามา
นี่ละโอ้แดดออกพี่น้อง
แดดออกแล้วครับบัดทีนี้
แดดออกแดดออก เออ เดี๋ยว อ่ะเอาตัวนี้เอ๊ะว่าไว้เท่าไหร่ครับใหญ่ๆนี่
ย่อย่อยืน หาหมื่นสี่พันครับผม
ห้าหมื่นสี่พันนะครับเด้อเดี๋ยวจะเบื้องข้างนี่พี่น้องครับห้าหมื่นสี่คือกันนะครับตัวบอกใหญ่พี่น้องเออ ห้าหมื่นสี่ตัวอย่างใหญ่นะครับเด้อเอาขนาดให้ยังน้อยป่ะนี่
หันหน้ามาละหันหน้ามา
เออนี่นะครับพี่น้อง ห้าหมื่นสี่นะครับเด้อเอาผู้ใดอยากจะ
หันหันหน้ามา ยืนดีๆเออ
ได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับใบปอเพิ่นก็มีมาให้พี่ให้น้องได้เลือกหลากหลายนะครับเด้อเอานี่แหละครับพี่น้อง อ่ะหมูนังกระทองบักหลายตัวครับนี่สีเป็นไงพี่น้องครับชัดไป มื้อนี้เอกมีมาให้แค่นี้มันบ่ครับ
แม่นครับผม
อ่าการรับประกันกับเพิ่นรับประกันให้
ครับ
ทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องครับ เอาอยากได้ตัวใด
ขาถกประกันสิบห้ามือครับผม
อ่า
มดลูกมดลูกประกันให้เจ็ดวันครับผม
ออก ครับผม
ถ้ามี ปะ ตำหนิกะโทรมาได้กะสิยินดีรับคืนครับผม
ครับ ครับผมอ่ะนี่แหละครับการรับประกันตำหนินะครับเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศทางบ้านของใบปอฟาร์มครับกำลังดำนาอ๋อผู้พี่ผู้น้องทางใดดำนาแล้วไปพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้ก็มีมาให้แค่นี้เนาะครับเนาะ
ผล ครับผม
ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ